สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงวันนี้เรา ก็พาทุกคนมาเดินตลาด แถวชุมชนนะคะตลาด คนไทยยิ้มได้นะคะ ในเขตอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะ อันนี้อยู่ตรงปลานะคะ ผักน้ำกำเท่าไหร่หนู ผักน้ำ กำเท่าไหร่นั่น ผักน้ำ ก็จะมีวันนี้มีกุ้งมี ปลาตัวใหญ่ๆเลยนะทุกคน มีหอดบักแง่วบัน แง่วหมากแง่วหมักจากบกนะทุกคน มีทุกอย่างเลยวันนี้ผักป่า ผักหนามก็มี เรามาดูกลุ่มปลาก่อนนะทุกคน
ปลาเลยจ้า มีของสูงด้วยนะจ๊ะไข่มดแดงจ้ะ
ของสูงไข่มดแดง
ไข่ บ้าง ไข่มดแดงก็ขาย มีกุ้ง
มะม่วงยังมีเนาะ นะคะมีผักดุนผักอะไรด้วยนะคะทุกคน
ผัก
ยีนูนผักยีนูน
ผักตาบ ครับมีสูตร
ถุงละ ถุงละเท่าไหร่กันนี่ห้า
สามสิบบาทครับ
สามสิบเหรอ ขายถูกอยู่ ผม ผักชีฝรั่งก็มีนะทุกคน เอ้ย หน่อไม้ฝรั่งนะ แถวใดก็ปลูกนี่ หน่อไม้ฝรั่งแถวใดก็ปลูก
แถวบ้านเราก็ปลูกของยายยายแกปลูก
โอ้ มีความเพียรนะคะ อ่ะ ผักตุ้งนะคะทุกคน นางสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า เออ
ก่อนมาเดียว
ผัก ผักนูนก็มีค่ะโอ้ มีหมดสุอยางเลย นะ
อร่อย
ไปเดี๋ยวเราเดินต่อนะคะฝั่งนู้นนะทุกคนมาเอาปลาก่อน นี่คือบรรยากาศตลาด คนไทยยิ้มได้ตลาดเขียวนะคะ ในอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะ ก็จะเป็นฝั่งอาหารนะคะ ก็จะมาเก็บพวกปลาธรรมชาตินะคะทุกคน คนเยอะนะคะ ช่วงเช้าจะเยอะ ช่วงเช้าเลยนะคะเขามาซื้ออาหารทะเลก็มีนะทุกคน อาหารทะเล อาหารปลาธรรมชาติ ทะเลนะคะ ผักสาบก็มีผักนูนมาขายนะคะมาเก็บบรรยากาศก่อนนะคะ วันนี้คนเยอะ ตอนกลางวันมันร้อนนะ ตอนเช้าเขาเริ่มรีบเดินกันนะทุกคน ขนมคุณภาพบาทนะทุกคนอาหารสุขภาพนะคะ ตรงนี้มีผ้าไหมอยู่ตรงนี้นะทุกคน มีผ้าไหมด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้าว ข้าวกล้อง ที่สี่นะคะ ตรงจุดนี้นะคะ ข้าวเพื่อสุขภาพนะคะทุกคน ตรงจุดนี้นะคะ ข้าวไทยอาหารนะทุกคนคนเยอะนะคะคนเยอะมาก นี่คือบรรยากาศตลาดเขียวนะคะคนมาเดิน วันนี้มีอาหารเฮ้ยปลาทะเลปลาน้ำจืดนะคะให้เลือกมากมายเลยอืมก็มีกุ้งมาด้วยอืมนะคะสี่ลูกยี่สิบบาท ลูกละห้าบาทก็มีถูกมากเลย
ได้ได้ได้เพราะว่า
อ้าวก็ เอานะคะ เดี๋ยวนี้เขาจะทำข้าวขายเองแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าก็ปลูกข้าวเกตเกษตรเกต เกษตรอินทรีย์แล้วก็มาจำหน่ายเองนะคะ จะมีโครงการนะคะทุกคน ว่ามาขายอยู่ตรงนี้เหรอวันนี้
ครับวันนี้วันเสาร์ขายตรงนี้นะครับ
วันเสาร์ของป้าน้อยข้าวคลุกกะปิป้าน้อยขายวันเสาร์ด้วยนะคะทุกคนอยู่ตรงจุดนี้นะคะ อ้าว คลุกกะปิป้าน้อยนะคะ เจ้าเดิมตลาด ยินมอค่ะ <laughs> อยู่เท่าเดิมค่ะ ถ่ายเริ่มจะเริ่มจะสับสนแล้วป้าน้อย งงๆละ ผักเลี้ยงนะคะทุกคน โอ้ยมือนี้ผึ่งแล้วคือมาอยู่บนหนีบ้านนี้ <laughs> โอ้ยเนาะมาอยู่นี่เองวันนี้ ยับบันนี้บนนั้นแค่โพด ขายทั้งปลาสมขายถึงน้ำผึ้งนะบ้านน้ำผึ้งป่านะคะ รังใหญ่ๆเลยนะคะ ของป้าสอนวันนี้นะ ผึ้งป่า เจ้าเดิมตลาดกินมอผึ้งป่าแท้นะคะ ทุกคน ห้างใหญ่ๆเนาะป้าสอนเนาะ ปลาร้าด้วยก็มี เอาทุกอย่างเลยนะคะทุกคน ใครมาตลาดก็มาเดินเลือกซื้อจับจ่ายใช้สอยกันได้เลยนะคะ ขนมอาหารต่างๆนะคะ ทุกคน เนี่ยดูเหมือนว่าจะยังบางๆอยู่ ยังบางๆตาอยู่นะคะ เพราะว่า ก็คงจะ พันหลงยัง สงกรานต์นะคะ ก็คงจะเงียบๆอยู่นะคะ ทุกคน นี่ไข่ปิ้งก็มี <coughs> ไข่ลูกกระทา ปิ้งนะคะ นี่คือบรรยากาศตลาดนะคะเก็บให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกัน นี่เขาก็จะรุมปลาทู ปลาทูตัวอ้วนนะคะ ทุกคน ตรงจุดนี้นะคะ <coughs> นี่ก็ชินโจหมูแดดเดียวนะคะก็อยู่ตรงจุดนี้เหมือนเดิมนะคะ มีนางหมูนะคะทุกคนก็มาซื้อจับจ่ายใช้สอยกันได้เลยปลาทูนะคะอ้วนๆอยู่ตรงจุดนี้นะคะ สามสิบห้าสี่สิบยี่สิบห้านะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStylesในไลฟ์สดความบันเทิงก็พาทุกคนทุกท่านนะคะ มาเก็บบรรยากาศ ในตลาดเขียว ชุมชนเมืองสุรินทร์นะคะก็หวังว่าทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเราไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบขอมาขอที่จริงๆด้วยนะคะที่และขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่ให้การสนับสนุนช่องเรานะคะ เพื่อนที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปจากทางช่องของเราสำหรับคลิปนี้มีขอตัวลงไว้ก่อนนะคะสุขสวัสดีที่มีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะ สวัสดี ยังค่ะ
อันนี้มาช้าไปบอก